อุ้ย
เอ้ย
เดี๋ยวดิมันเข้ามากินปลาหมอเฮายังบ่
ฮันดี ปลาหลังนี่เต็มเลยปูนะ นี่จ้ะ ฮันดี เออหลังนี่ปูอ้อยต้อย
สวัสดีครับผมบ่าวเคนสาวติ๊กอีสานพอกะเทินครับ
สวัสดียามแรงๆจ้า
ยามแดงๆสลัวสเลีย นี่เราจะมาแก้มืออีก นี่ แก้มือหรือตั้งใจดี
ตั้งใจมือนี่สิมาใส่เอาปูโดยเฉพาะบ่เอากุ้ง
ตั้งใจ ใส่เอาปูเลย
เหยื่อของเฮาก็มี
นี่ มี
โครงไก่
กะปิมีโครงไก่
เหมือนเดิม
นี่แล้วก็ใส่อันนี้น้ำที่รองใส่เห็นมีกบเข้า ก็เลยที่ใส่ ลูกปลาหมอ
ปลาเข่งน้อยตั้งแต่ชุดแรกมาลงตุ่งของบ่าวเคนสาวติ๊กเลี้ยง
ขังไว้ในโอ่ง
ขังไว้ในโอ่งเลี้ยงไว้เอาไว้ใส่กบเพราะเรากบมักกินเขาก็ใส่ไปในนี้
แม่ ใช่ ใช่เธอนี่มันดิ้นแต๊บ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  ถ้าว่าลงสระใหญ่มาแล้วชุดลงสระ
แม่นจ้ะ
เดี๋ยวโอเคจะเตรียม เตรียมใส่ซะก่อน
อ่ะนี่กะปิ
ไปด้วย
กะปิใส่จักปูมือนึ่งแล้วก็ใส่โครงไก่จ้ะเอาบ่าวเคนเตรียมใส่เลยเด้อจ้ะ
นี่ นี่
แต่ว่าเสือบ่ได้ถ่ายเนาะมันมืดเลยเนาะบ่าวเคนเนาะ
ลุยเลย มันมืดมันมืดเดี๋ยวรอลุ้นตอนเช้าเนาะเพื่อมาเลยประมาณรอลุ้นในเช้าเช้าครับ
จ้า
สวัสดีครับสวัสดียามเช้า
อรุณสวัสดิ์จ้ะพี่น้องพันนะ
ได้เวลา ได้เวลายาม แนวดักของเราแล้ว ฝนก็เพิ่งซาซาเมื่อกี้นี่
ฝนลิน หลังเที่ยงคืนนี่แหละลัดแจ้งนี่แหละ
ฝนลิน ใช่
บ่แน่ใจแต่ว่าหักหลังลัดแจ้งฝนลินลิน
น้ำท่วมหมดแล้วบ่
ไปเอาใส่แถวนี้สองสามหลัง เดี๋ยวใส่ใส่กบนำ ใส่ปูนำ
ใส่ปลาเข่ง ใส่ปลาหมอนี่หลังนี้หลังนี้
นี่หลังนึง ไป
นี่หลังนี้
เดี๋ยวติ๊กไปนำบ่ได้น้ำ
มีพูดหลังนี้
จ้า
หลังนี้ก็เลยบัก
หลังนี้เลย
หลังนี้ โอ้ยหนามเด้อ
อันนี้ใส่กบจ้ะใส่ กึ่งกึ่งบกกึ่งน้ำแต่ฝนตกมันก็เลยน้ำมันจักหน่อย
อุ้ย
เอ้ย
เดี๋ยวดิมันเข้ามากินปลาหมอเฮายังบ่ตายเลยปลาหมอ
ฮันดี เก็บไว้เก็บไว้อีก เก็บไว้อีกเดี๋ยวเอาเอากบเอาแต่กบไปออกมาก่อนบอกเขียนให้ดิ
เอาไปก่อนเอาไปก่อน
ได้อีหลี
นี่สั่งน้ำแล้วสุด
เหยื่อปลาหมอ
เหยียบปลาหมอ
เอา
เข้าตัวเดียวก็มีตัวเดียว
ทางพี่เด้อันนี้ก็ ใส่กบอีกหลังนึงอ่ะเอาตั้งไว้ก่อนให้ดิ
มีนั่นอีกหลังนึง
กบนาจ้ะพี่น้องจ้ะ
คนละปิ๊กเลยอยู่นี่หลังนึง หลังนี้เป็นที่ไหน
อ่านั่นหันปู ใส่ปูอันนี้ เอายามกบก่อน
ปุ๊บหลังนี้
ยามกบก่อนเข่าบ่หลังนี้
เห็นมีแต่ปลา เข่งดิ้นแต๊บแต๊บแต๊บอยู่
โอ
ออกเข้า
้ สำรวจดูปลาเข็งยังครบ
ยังยัง
อ่ะบ่เป็นอย่างมือแรงใส่ไหมมาเอาเก็บขึ้นมาก่อน
ไม่ออกเพราะเขามีหอยโดนปลาปลาเข็งโดนกินเนี่ย
มันออกได้บ่บอกเคนนี่นะนี่นะ
ไม่รู้
สองสี่ห้าบ่แน่ใจ
นี่ดิตัวนี้
โอ้แม่นนี่ดิ
แม่นบ่หอยปลาเข็งบ่เนาะ
แม่นน่ะโดนกิน เออ อาจจะออกก็ได้
มันอาจจะออกได้
เป็นหยังอ่ะ เบิ่งคิดดูแบบนี้ กระปูอันนี้
ใส่ปู ไม่ได้ลองใส่กบเนาะแถวนี้ก็ได้
มือแรงก่อนมือแรงก่อน มีไหมปูตรงนี้
มีแต่ลูกปลา
โอ้ยตรงนี้บ่มีปู มี
ลูกปลาเข้าเสย
มีลูกปลาไปเก็บไปก่อนปลากระเดิด
นี่ปลากระเดิด
เฮ้ยปลากระเดิดเดี๋ยวเอาไปลงบ่อเอาไปเลี้ยง เผื่อมันแพร่พันธุ์
นี่ลูกปลากระเดิดนะ
ลูกปลากระโดดล้วนๆเลยเนาะ
นี่ ลงบ่อลงบ่อ
อ่ะสาม สามหลังแหละได้กบหนึ่งตัวจ้ะไปไปหลังใหม่กันต่อจ้า อันนี้ก็ใส่เอากบ ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไร
บ่เป็นหยัง
มีแต่ปลา หา
แรงเขาใส่ใหม่
หาหาที่ใหม่
หาวิธีใส่ใหม่เอาผู้ใดรู้มีความรู้คอมเมนต์บอกเบาเคนเนี่ยว่าต้องใส่ประมาณใดกบจังเข้า <laughs> ไป พยายามต่อจ้า
รู้ว่ามีอย่างเนี่ย ฮ่าฮ่าปู
จักปูจักหอยอันนี้
ปูจักหอยอันนี้
โอ้ปู มีตัวใหญ่ๆสี่ห้าหกตัว
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ปูเนี่ยหอยเนี่ยหอยเชอรี่เดี๋ยวเขาไปปล่อยอยู่นาเอาไว้ให้มันเข้าไง หน้านี้หัน กินละมือหาบ่อยากแต่เราจะไปปล่อยชนาเฮาไว้
หอยเชอรี่
เข่ามันก็ใหญ่แล้วมันกัดบ่ได้แล้วละจ้ะปูกับบ่กัดนะน้องบ่เคนเนาะ
ปูกับบ่กัดนะ
พี่น้องเห็นปูหลายกัดเข่าบ่บ่จ้ะ
ออกบ่
แน่นคือเก่าเข่าค่ะ
ต้นมันใหญ่นะ มันปกติ
นี่เดี๋ยวบ่เคนบ่ได้ใส่บ่
ใส่บ่
บ่บ่บ่
ไม่ได้ใส่บ่
เออบ่ได้ใส่ <laughs> หลงบทเก่าเมื่อวานมันเป็นร่องรอย การย่างลง หลังนี้ เมื่อวานนี้ได้กบหลังแถวนี้
เอ้ยมีแต่หอย
นี่ตัวหอยบ่
หอยเข้ามากินเบิดแล้ว
โอ้หอยเชอรี่ค่ะ เออพยายามมันเอาขึ้นมา เอาพี่แบบนี้ ใส่อยู่ได้เนาะบอกเคนทางนี้เนาะ
ใช่
ไม่สังไพเฮาก็เริ่มสูงเลยได้บอกเคนเอ้ย
แต่เสาที่บ่เห็น
ดิ แม่นบอก ก็เด้อ เออแม่นอีหลีบ่มี ไม่สังไพเฮาเริ่มสูงอีกแล้วจ้า
อืม
เมื่อวานตอนแรงสติ๊กเอ็นลาบเลย
โอ้
นี่ปลาหลังนี่เต็มเลยปูนะ นี่จ้ะ อันดี เออหลังนี่ปูอ้อยต้อย
ยังบ่หมดเด้
ยังอีกสองหลัง
อีกสองหลัง
ทางฝั่งพุ่นจ้ะ
เออ
ไปเดี๋ยวพาพี่น้องยามต่งเนาะบอกเคนเนาะแบบนี้เนาะ
แม่นแม่นเดี๋ยวแวะยามตกอ่ะ
ลงมาเลยกะ นี่ได้ทั้งปู ได้ทั้ง กบแล้วตอนนี้ หอยหอยเอาไปปล่อย มามาเบิ่งตุ่งเขาต่อจ้ะมีอย่างลงแน่เมื่อคืนนี้
โอ้ผม
ปลารด เห็นแล้ว กระปู
รถขับปู
ที่ยื้อห่ะ มาบอกเคนไปตักคือเก่า
ปูก็ลงหลายแฮะนี่
ปูน้อยเนาะ เลือกเอาแต่น้อยเฮสติ๊กโอ้ปูลงเต็มเลย ปู นั่นใช่ไหม แต่สติ๊กบอกเอาให้น้อยเฮสติ๊กจะเอาไปปล่อยให้มันใหญ่ซะก่อน เกณฑ์ตักใส่ถังเบิดเลย ไอ้จะตูปลารดนี่ แง่งบัง
อืม อ่ะ
เด็กตัวบักใหญ่เลยปลารดก็เลย โอ้ดีเลยได้โอ้สามตัวนี่เลย เท่าที่เห็นตอนนี้ เฮ้ย ปลารดบนหรือปลาดุกอันนี้ กุ้ง ปู นาโคกเฮาถ้าน้ำบ่แห้งบ่ไปแล้วเนาะบางเคนเนาะ
ไม่ไปแต่ เป็นน้ำบ่แห้งเมื่อวานไปยังบ่มีอย่างเนาะ
แม่น ไอ้กุ้งกุ้งเฮาไปปล่อยลงสระ ปลารดเอาไว้ไปปิ้งปูเลือกเอา
เลือกเอาตัวน้อยครับก็ปล่อย
ไปพยายามที่ดัก ปูเฮาต่อจ้า โอเคพยายามส่งหลังมาละ
ได้อยู่ ปลาก็
ปู ปู หอยเชอรี่นี่
นี่ปูหลายขนาด
เออก็ยังดียังได้ปูอยู่ ไป หอยเชอรี่ก็ได้หลายตัวนี้เนาะ
ได้หลาย
ปล่อยคือเก่านี่ปล่อยลงให้นี่ ปล่อยให้เพิ่น เขาไงพี่น้อง หอยเขาไงมันสิแซ่บ ถ้าหาว่าช่วงนี้กินไปมื้อหานึ่งบนยังบ่อยากจ้ะแต่เขาก็ปล่อยเอา นี่ เอามารวมกันไว้เลย
กุ้ง กุ้งปูปลา
กบหนึ่งตัวผู้ นี่เอาสิปล่อยตรงนี้แหละเดี๋ยวมันก็หาไต่ไปทั่วนำบนนี้เขางงเขาไงของมันเอง บัดเฮาเกี่ยวเข่าแล้วเฮาก็มาหาบัดหาอยู่นาเฮานี่แหละสำสิกินก็มาหาตามคันให้คันนาหน้าแรงก็ได้กินละหอยก็ได้แต่สติ๊กสิบ่เอาหอยเชอรี่ลงไปในบ่อด้วยจ้ะหอยเชอรี่ค่ะโอ้บ่อเฮาหาสติ๊กปล่อยแต่หอยขม
ลูกเดี๋ยวผม
แม่น บ่ต้องปล่อยหอยเชอรี่ลงจากหอยเชอรี่ปล่อยแต่ทุ่งนาก็พอละ แต่เท่าที่เบิ่งหามันกัดเข่าบ่มันบ่กัดแน่นอนบ่เคนเนาะทั้งปูทั้งหอยจ้ะ
บ่บ่
บ่เคนสติ๊กก็เลาะอยู่ช่วงที่ว่าต้นเข่ามันอ่อนค่ะ ก็บ่เห็นมันกัดเด้ มันอยากเกาะพี่น้อง สั่นเฮงก็บ่อยากลง มามาเบิ่งผลงานกันจ้ะบัดนี้ของเช้านี้ ก็ได้อยากได้กินคือเก่าเมื่อวานนี้ลาบแล้ว ยังเมนูแกงอ่อมบัดนี้ยังเมนูน้ำยาขนมจีนสิหาเรื่อยๆจ้ะ แมลงก็ใส่อีก เพราะว่าปูหลายอีหลี
ปูหลายอยู่
มันแหละเมื่อวานนี้สติ๊กเอาไปเอ็ดลาบฮะ
เออ
ตำคั่นเอาแต่น้ำลาบโอ้ยราดเข่าแซ่บบ่ กินตะกุยตะไง
<laughs> สองตัว ดู
ได้ปูได้กบ ได้ปลาลดลงตูง นายานั่งกิน
โอ้
อยู่นาเรา พี่น้องว่าไปดองหาติ๊กดองด้วยหลายแล้วจ้ะแต่แต่รอบปู รอบนี้ยันบ่ดองอยู่จ้ะเสียเมนูพวกแกงอุ้มแกงอ่อม
ดองต้องใส่ประมาณดอง
น้อยเฮงเขาติ๊กก็บ่เอาด้วยจ้ะเดี๋ยวก็สิปล่อยเพิ่นนะคะ
ปล่อยไปเลย
แต่ว่าตัวน้อยๆค่ะตัวคือตัวเมีย มือนี่ตัวเมียที่จังหลายอยู่ได้แล้วพี่ตัวเมีย
ตัวเมีย ตัวผู้นอน
ตัวผู้น้อยค่ะปล่อย ตัวผู้เป็นสิกล้ามใหญ่เนาะสังเกตง่ายๆเนาะ
กล้ามใหญ่ นี่ก็ตัวเมียใหญ่ด้วยนี่
ใจ
นี่
โอ
เห็นไหม้
ตัวเมียแต่ตัวใหญ่
มันมีกระเป๋า ที่ต่างกันอยู่กับตัวผู้
แน่น
นี่ก็จะเป็นตัวผู้
บวกกับตัวผู้มันจะมีกล้ามใหญ่ กล้ามอันทรงพลังแข็งแรงบึกบึน
นี่เรียกไปหมดแหละ
เอาพี่พี่กบฮะอันนั้นปลารดนะ
นี่ก็เป็น รถ
สามตัวมือนี้แต่สามตัวนี่ก็เอ้ย
ตัว ลึกตัวใหญ่
พอพัดเลยตัวใหญ่
จะเป็นกบ
ไม่แน่ใจว่ามือนี่จะเอาไปกินหรือปล่อยลงคือเก่า <laughs> นี่แล้วก็กบนาหนึ่งตัวนี่จ้ะ
อืม
โอ้รวมกับของเมื่อวานยังไม่ได้ทำเมนู แกงอ่อมกบ หรือน้ำยากบ
ได้เบิด
เอ็ดข้าวปุ้นเอากบเป็นน้ำยาพร้อมปูพร้อมนี่ป้าตู้
เครื่องแน่นๆขนาด
เครื่องแน่นๆที่เราบ่ต้องซื้อเลย
เอาบ่อเดี๋ยวไว้ใส่อีกตอนเย็นเดี๋ยวเมื่อกี้จะลงมาใส่ไว้อีก
แม่บอกเคนเอาไปไว้เอ็ดแบบนี้เลย
อืม
คือกลางและแช่น้ำไว้เลยตะเลงใส่โตะ
อืม สามหลังสี่หลังนี่เอาไปใส่ต่อ
จ้า นี่ ป้าเมนูอย่างบ่เคนมื้อนี่น้ำยาขนมจีน เนาะ ซื้อขนมจีนจักโลรอลูกมื้อแลง นี่ดิ กับของเมื่อวานนี่
เต่า เต่าอ้วน
เต้าอ้วนเลย
เต่าอ้วน
เออนั่นแหละ ทำน้ำยาขนมจีนพี่น้องจ๋า
เอาไว้ก่อน
ในเมนูปูแล้ว
เฮ้
ฝนพอตะลินน้ำบ่แห้งปลาก็บ่ถึงกับลง
บัวไปเดี๋ยวนะ
เออปีนี้คาดหวังจะได้ปลาหลายๆเซตปลาเด็กหนุ่ง ปลาเด็กหนุ่งพี่แซนก็ถามมาเป็นไปห่อใส่แล้วปลาเด็กเฮาว่าซาน อีกจักเดือนสติ๊กก็จะออกมากินเลยจ้ะเพราะว่าไอ้ปลาเด็กหนุ่ง แบบว่าโอ้ยเปิดในสามบ้านแปดบ้านกินโฮมคัก เออเฮาคั่วปลาแล้วแล้วเฮาก็เอาทิ้งปลาไว้สองคืนให้เพิ่นมีกลิ่นจักหน่อยแล้วเฮาก็เอามาล้างแล้วก็เอามาคั่วข้าวคั่วใส่เอ้ยพี่น้องเอ้ยหอมคัก ปีนี้เซตแบบนี้เซตกระปุกใหญ่ๆไว้กินเลย เอ็ดอยู่เถียงนาเฮาเลยพี่เลยเนาะบอกเคนเนาะ
เมน
เอาเครื่องทุกอย่างมาพี่น้ำเฮาก็มีหลายปานนี่ ล้างล้างปลาอยู่ในน้ำคลองค่อยไปล้างน้ำสะอาดอยู่ข้างบนจักน้ำสองน้ำแล้วเฮาก็เอามาซาวเกลือเอ็ดปลาแดกเลยแบบนี้
ครับผม
อ่ะลาพี่น้องแล้วจ้ะได้เนื้อใหญ่เนื้อกินแล้วนี่
อืม เอาครับคลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจหน่อยด้วยครับเราพบกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าตั้งใจเอาปูมือนี่ได้ได้ทั้งปูทั้งกบคือเก่า
เวลาคือเก่า